สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย เมนูวันนี้นะคะทำจานใหญ่เลยค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะคะ ผัดวุ้นเส้นฟองเต้าหู้ค่ะ เราไปลงมือทำกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีฟองเต้าหู้นะคะ แช่น้ำจนนิ่มค่ะ วุ้นเส้นก็แช่น้ำจนนิ่มเช่นกันแล้วก็มีดอกไม้จีนค่ะ ป้าจะผูกปมแบบนี้นะคะ เพื่อว่าเวลาผัดจะได้ไม่เปื่อยยุ่ยนะคะ แล้วก็เห็ดหูหนูดำค่ะ ต้นหอมคื่นช่าย มะเขือเทศ ใส่หมูสับ กุ้งแห้ง กระเทียมสับ ปรุงรสง่ายๆด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ผงปรุงรส อาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำมันสำหรับผัด แล้วก็น้ำซุปนิดหน่อยค่ะเราไปลงมือทำกันค่ะ ป้าใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับ แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ นำลงทอดให้หอมเลย ตามด้วยหมูสับค่ะ อันนี้ป้าจะใส่น้ำซุปลงไปนิดหน่อยค่ะ หรือจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้ กะหล่ำปลีแครอทค่ะ เพราะว่าป้าต้องการให้นิ่มนิดนึงนะคะ ก็เลยใส่ไปก่อนได้เลยค่ะ เห็ดหูหนู ดอกไม้จีน ป้าผัดเยอะเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> ทานหลายคนค่ะ ฟองเต้าหู้ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสค่ะ พริกไทยป่น มะเขือเทศค่ะ ชอบผักนิ่มก็ผัดนานนิดนึงนะคะ ค่ะ ปรับรสชาติให้ถูกใจได้เลยนะคะ รสชาติถูกใจแล้วค่ะ สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมกับขึ้นช่ายลงไป ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ผัดวุ้นเส้นฟองเต้าหู้ของป้าก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆเลยล่ะค่ะ วันนี้ป้าทำจานใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเราทานกัน5คนค่ะชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่องของป้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ